กราบคารวะคุรุทุกท่านนะครับ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องผู้ใฝ่หาความผาสุกทุกท่านนะครับ ครับผมนายจรูญ สุยะนะครับ ชื่อทางธรรมว่าชาติพุทธนะครับ อายุ53ปีย่าง54นะครับ เป็นจิตอาสาสวนป่าละบุญ8นะครับปัจจุบันอยู่จังหวัดสุโขทัยนะครับ กำลังศึกษาอยู่อริยปัญญาตรีหลักสูตร7ปีนะครับ จิตอาสาวิถีธรรม สาขาแพทย์วิถีธรรมปีที่3นะครับ สถาบันวิชชารามครับ วันนี้ผมจะส่งการบ้านเรื่องอริยศีลนะครับ เพราะว่าปีนี้เข้าปี65ปีใหม่ชีวิตใหม่ผมตั้งศีลว่าจะฝึกการประมาณนะครับ คือประมาณทุกๆอย่างนะครับในชีวิตของเราคือ ก่อนอื่นก็ต้องฝึกประมาณเรื่องอาชีพก่อนครับ ปัจจุบันผมยังมีอาชีพขายพวงมาลัยขายดอกไม้พวงมาลัยอยู่นะครับ พอดีผมมีความตั้งใจไว้ว่าอยากจะเปลี่ยนอาชีพขายพวงมาลัย พอดีเมื่อปีที่ผ่านมาอาจารย์ดำริ ว่ามีน้ำพริกพลิกโลก คิดว่าผมอยากจะเปลี่ยนอาชีพคืออยากจะ มาขายน้ำพริกดูนะครับ ผมก็ลองทดลองขายน้ำพริก ผัดถั่วทองดูนะครับก็มาได้ระยะหนึ่ง มันก็ขายดีเหมือนกันครับน้ำพริกถั่วทองกะว่าจะเลิก อาชีพขายพวงมาลัยถ้าน้ำพริก เป็นที่น่าสนใจกว่าผมกะว่าจะทิ้งอาชีพขายพวงมาลัย แต่ไปไปมามา ขายน้ำพริกก็มันก็ขายดีครับขายดีระดับหนึ่งแต่มันก็ยังทิ้งพวงมาลัยไม่ได้เพราะว่าน้ำพริกก็ยังไปไม่รอด <laughs> แต่ถ้าเราจะเอา ให้เอาทั้งสองอย่าง ผมก็จะไม่มีเวลามาบำเพ็ญ กับหมู่มิตรดีนะครับผมก็ต้องฝึกการประมาณตัวเองว่าเราจะทำอย่างไรดีกับอาชีพของเรา เราจะทิ้งพวงมาลัยก็ยังไม่ได้ จะมาเอาน้ำพริกอย่างเดียวเราก็ยังไปไม่รอด ผมก็เลยถ้าเอาทั้งสองอย่าง เราก็ไปคุกหนักเลยทีนี้เราไม่มีเวลามาบำเพ็ญงานแล้ว ผมก็เลยตัดสินใจประมาณตัวเองว่าเลยทิ้งน้ำพริกไปแล้ว เอาพวงมาลัยดีกว่าถึงเราจะต้องยึดอาศัยอยู่แล้วก็ขอยึดไปก่อน เพื่อที่จะมีเวลามาบำเพ็ญกับหมู่มิตรดีของเรานะครับเพราะว่าการบำเพ็ญสำคัญยิ่งกว่าอื่นใดเพราะว่า อาชีพเราก็ไม่ได้หวังว่าจะร่ำรวยหรือว่าจะอะไรละแค่เราพึ่งตนอยู่ได้แต่โดยไม่ยากเย็นอะไรนักแค่เราแข็งแรงนี่ก็คือบุญโขละแล้วก็เราได้มาเจอกับหมู่มิตรดีนี้สูงสุดแล้วครับผมก็เลยประมาณว่า ทิ้งน้ำพริกดีกว่า เพื่อที่จะมาบำเพ็ญกับพี่น้องเรานะครับ ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งประมาณเรื่องการทำงานร่วมกับครอบครัว คือการที่ครอบครัว เนี่ยเราก็ต้องประมาณกับครอบครัวอีกทีหนึ่งเพราะว่าแม่บ้านกับผมเนี่ยเพราะว่าความคิดเห็นยังต่างกันอยู่เพราะว่าผมมาคนเดียวแต่มันต่างกับพี่น้องนะครับพี่น้องส่วนใหญ่จะแม่บ้านจะมาก่อนพ่อบ้านจะไม่เห็นด้วย <laughs> แต่ผมนี่กลับกันคือผมมาคนเดียวแต่แม่บ้านเขายังไม่เห็นด้วยแต่เขาก็ไม่ต่อต้านนะครับ เขาก็ไม่ต่อต้านเขาก็แอบมองเราอยู่แต่เขาก็ดูเราว่าพฤติกรรมเราก็เปลี่ยนทั้งร่างกายทั้งจิตใจ เพราะว่า เขาก็คอยสนับสนุนอยู่ห่างๆแต่เขาไม่ต่อต้านแต่เราเองต้องประมาณให้ดีว่า ทำงานของครอบครัวเนี่ยเราจะต้องทำงานบ้านประมาณไหนแล้วก็จะมาร่วมกับบำเพ็ญประมาณไหน ตอนนี้ผมมาบำเพ็ญมากกว่าทำงานที่บ้านนะครับเพราะว่า ปลีกเวลามาทำทางนี้ 70% ทำงานบ้านแค่ 30% เองเพราะว่า เราเอาแค่พึ่งตนเพราะตอนนี้ผมไม่ได้หวังอะไรละเพราะว่าครอบครัวก็ไม่มีหนี้มีสินละเพราะว่าเรากินอยู่อย่างเรียบง่าย เป็นคนวันหน้าก้าวไปแล้วล่ะครับเพราะว่า นี่แหละครับคือการทำงานกับร่วมหมู่ไม่ดีเนี่ยทำให้เรา มีปัญญามากขึ้นเพราะว่าอันไหนที่สำคัญที่สุดสำหรับชีวิตเราคือ ความมุ่งหวังของผมก็ยังมีเป้าหมายอยู่นะครับว่าผมยังมีกิเลสอยู่นะครับคือมีความอยากที่จะมาร่วมงานกับหมู่ไม่ดีอย่างเต็มตัวนะครับแต่มันก็ยังเป็นไปไม่ได้แต่ผมก็ยังยินดีที่อยู่กับครอบครัวเพื่อที่จะรับใช้วิบาก ร่วมกับ ครอบครัวนะครับเพราะว่าเรายังต้องชดใช้อยู่ แต่ ผมเคยพูดอยู่เสมอว่า ถ้าผมกลับไปเป็นหนุ่มได้เลยผมจะไม่ขอแต่งงานเลยนะครับ <laughs> ผมโชคร้ายคือมาเจออาจารย์ที่หลังเพราะว่า เราจะหันหัวเรือเข้าคลองแคบแล้วเราจะกลับลำก็กลับไม่ได้ต้องยอมรับใช้วิบากไปแต่เราก็รับใช้วิบากอย่างความยินดีและด้วยความยินดีเต็มใจที่รับใช้ไปเพื่อที่จะได้หมดไปนะครับเพื่อที่จะมีวิบากดียิ่งๆขึ้นไปเราก็ทำได้แค่นี้ก็ดีมากแล้วที่ได้มาเจออาจารย์คือเราทันที่จะขึ้นรถไฟขบวนสุดท้ายอะที่มาร่วมบุญบำเพ็ญกับหมู่มิตรดีอย่างเงี้ยมันหาโอกาสอย่างนี้ไม่ได้อีกแล้วชาตินี้เราก็ยังไงก็จะไม่ทิ้งละครับเพราะว่าต้องมาทางนี้ดิ่งมาทางนี้ทางเดียวเพื่อที่ ความมั่นคงของอนาคตคือเราจะบำเพ็ญกันร่วมกับอาจารย์ตลอดไปนะครับเพราะว่าทุกภพทุกชาติผมก็จะตั้งใจว่าจะบำเพ็ญทางสายนี้นะครับร่วมกับอาจารย์นะครับเพราะว่า ไม่มีทางไหนที่จะยิ่งใหญ่และก็ สูงสุดได้ขนาดนี้นะครับเพราะว่าทางนี้ทางเดียวครับขอบคุณมากนะครับ ตอนนี้ผมก็ฝึกการประมาณทั้งปี65เนี่ยนะครับประมาณตัวเองนะครับครับขอบคุณหมู่เม็ดดีที่ให้ผมได้มีโอกาสได้ร่วมบำเพ็ญนะครับขอบคุณมากนะครับ
อนุโมทนากับอาชาติพุทธค่ะ อาชาติพุทธประมาณการกระทำให้พอเหมาะนะคะ แล้วก็ท่านก็ เลือกเส้นทางของการเป็นนักบำเพ็ญนี่แหละค่ะ จริงๆก็ดีนะคะ ก็เป็นตัวอย่างของการบำเพ็ญที่บ้านด้วย แล้วก็บำเพ็ญกับหมู่กลุ่มด้วยนะคะ มีพี่น้องแชทมาด้วยนะคะ เนี่ยบอกว่าเมื่อสักครู่อาชาติพุทธบอกว่าถ้า รู้ก่อนจะไม่แต่งงานนะคะ อาจารย์หมอเขียวก็เกิดช้าไปนะคะ อาชาติพุทธ <laughs> อาจารย์มาช้ากว่าต่อไปให้อาจารย์มาก่อนนะคะ แล้วค่อยมา ก็จะได้อาจารย์จะได้มาตั้งท่าสอนรอไว้นะคะ มีพี่น้องเราหนูก็พลาดแต่งงานไปแล้วเหมือนกันค่ะ <laughs> ค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ เราก็จะมีโอกาสได้เกื้อกูลคนที่อยู่รอบข้างเรานะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เรามองเห็นข้างหลังนี่อาชาพุทธข้างหลังที่ในภาพนะคะ นี่ที่สวนอาชาติพุทธเหรอคะ
ใช่ครับอันนี้ที่สวนครับเพราะว่าผมจะปลูกฟักปลูก ฟักแฟงแตงไทยอะไรหมดนะครับก็ พยายามจะปลูกพึ่งตนให้ได้ครับแต่ไม่ได้เน้นปลูกขายแล้วครับตอนนี้แต่เน้นพึ่งตนแล้วเพื่อที่จะมีเวลาเอามาบำเพ็ญอย่างเดียวแล้วครับเพราะว่าผมจะไม่เน้นเรื่องของอาชีพแล้วเพราะว่าเอาแค่พออยู่ได้ก็พอละเพราะว่าปลูกอยู่ปลูกกินแล้วก็พึ่งตนให้ได้แล้วก็ที่เหลือแบ่งปันบางที มีโอกาสผมก็ไปร่วมบำเพ็ญที่ภูผาพน้ำเป็นประจำเพื่อที่จะปลีกเวลาตัวไปได้นะครับตอนนี้ตั้งใจว่าจะไปขึ้นไปเดือนละครั้งแต่ตอนนี้มันติดโควิดก็เลยต้องรอให้โอกาสว่าทางโน้นเปิดเมื่อไหร่ถึงจะขึ้นไปสักทีอย่างนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ อุดมสมบูรณ์มากเลยนะคะ เป็นชีวิตที่พอเพียงเรียบง่ายจริงๆค่ะ แล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะ ผู้เชี่ยวชาญด้านเกษตรหลายวิธีเหมือนกันนะคะ พี่น้องสามารถที่จะได้รับการ แบ่งปันความรู้จากอาชาติพุทธได้นะคะ ปรึกษาได้เรื่องของกสิกรรมด้วยค่ะ ค่ะ ก็เป็นพี่น้องเราที่เราได้เห็นพัฒนาการตั้งแต่ตอนต้นมานะคะ จนถึงตอนนี้เนี่ยเราคิดว่าชีวิตของอาชาติพุทธก็คืออยู่กับหมู่มิตรดีเป็นประจำแล้วนะคะ ตอนนี้เห็นเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ แล้วก็กิจกรรมการงานก็พัฒนาตนเองมาช่วยงานหลายฐาน ฐานหมายถึงฐานงานที่เรามีหลายกิจกรรมนะคะ อาชาติพุทธก็ได้ทดลองฝึกฝนตนเองแล้วก็เข้ามาช่วยบำเพ็ญนะคะ พี่น้องที่ คิดว่าเรามีศักยภาพอยู่ แต่ว่าเรายังไม่ได้มีทักษะด้านนั้น เราสามารถที่จะทำแบบอาชาติพุทธได้นะคะ ก็คือเข้ามาเรียนรู้นะคะ เข้ามาเรียนรู้อาชาติพุทธไม่ทำตัดต่อไม่เคยทำตัดต่อวิดีโอมาก่อนใช่ไหมคะ ค่ะแต่อาชาติพุทธก็มาตอนนี้มาช่วยบำเพ็ญตัดต่อวิดีโอได้แล้วก็คือเข้ามาเรียนรู้ร่วมกับหมู่มิตรดีนี่แหละ แล้วก็ได้มีความสามารถด้านนั้นๆที่จะไปช่วยทำในฐานงานที่ขาดแคลนนะคะก็ได้ร่วมบำเพ็ญอีก กิจกรรมหนึ่งนะคะ เรายินดีนะคะพี่น้องที่อยู่ในห้องก็มีบอกว่ามีชีวิต ของผมนี่คล้ายกับของอาครับก็เลยเอาพี่เป็นตัวอย่างครับขอบคุณครับที่สร้างแรงบันดาลใจค่ะ
ครับผมขอบคุณอาพิญโยนะครับคือผมก็ทำตามที่อาจารย์หมอเขียว แนะนำคือที่ท่านเทศประจำก็คือผมเนี่ยผมก็ไม่ได้เก่งอะไรนะครับคือผมจะฟังธรรมอาจารย์ทุกๆวันวันละ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงอยู่เป็นประจำแล้วก็พยายามภาคเพียรฝึกตามที่อาจารย์บอกครับคือสิ่งแรกก็คือเราต้องเน้นเรื่องศีลก่อนอย่างการงานนี่เราก็ไม่จำเป็นต้องเก่งก่อนนะครับ คือเราต้องเก่งศีลก่อนแล้วก็ฝึกที่ว่าจะมาทำงานร่วมกับหมู่มิตรดีอ่ะ แต่ถ้าพอคนอื่นมาทำแต่ไม่ได้ถูกใจเราอ่ะคนนั้นทำช้ามั่งเร็วมั่งเราก็ทำใจของเราก่อนว่าเราต้องยอมรับให้ได้ว่าทุกคนมันก็เป็นอย่างนี้แหละเราก็เคยเป็นอย่างนั้นมาก่อนว่าเราก็ไม่ได้เก่งมาก่อนเราก็ให้โอกาส เมตตากับพี่น้องแล้วก็เราก็เป็นอย่างนั้นมาก่อนแล้วก็มาภาคเพียรฝึก มาฝึกปฏิบัติเป็นไปตามระดับลำดับครับคือเราฝึกศีลเนี่ยแหละครับสำคัญมากคือถ้าเราเก่งศีลแล้วงานเนี่ยเราฝึกได้ครับเราก็งานนี้มันก็ไม่ยากครับเพราะว่าหมู่มิตรดีของเราเนี่ยเก่งทุกๆด้านครับคนนั้นเก่งด้านโน้นคนนี้เก่งด้านนี้แล้วก็มาช่วยเสริมเติมเต็มกันว่ามาแนะนำกันแล้วก็ทำงานก็ทำให้เรา ทำงานเป็นขึ้นแล้วก็เก่งขึ้นนะครับ งานเราเก่งที่หลังได้ครับแต่ศีลนี้อันดับแรกคือต้องเก่งศีลก่อนแล้วก็ภาคเพียรฝึกมาเป็นลำดับลำดับตามที่อาจารย์สั่งสอนเรามาครับครับขอบคุณครับ
ค่ะสาธุค่ะคำว่าดีก่อนเก่งนะคะ ค่ะดีก่อนเก่งมีศีลก่อนนะคะค่ะเชิญดร.ผุษดีค่ะ
ค่ะเห็นเส้นทางนักบำเพ็ญของอาชาติพุทธค่ะก็ถือว่าอาชาติพุทธโชคดีนะคะที่ระหว่างเส้นทางหลังจากพบอาจารย์หมอเขียวแล้วเนี่ยนะคะยังมีเวลาที่สามารถมาเข้าร่วมหมู่กลุ่มแล้วก็สามารถทำกิจกรรมการงานที่บ้านนะคะ คือสามารถมาแบบครึ่งๆคล้ายๆอย่างนั้นได้ก่อนนะคะ อย่างคิดถึงตัวเองค่ะตัวเองเนี่ยหลังจากรู้จักอาจารย์หมอเขียวเนี่ยดิ้นรนอยู่กับการที่อยากจะมาทำงานกับหมู่กลุ่ม2 ปีนะคะ <laughs> กว่าที่จะลาออกได้เนี่ยนะคะแต่คือช่วง2 ปีนั้นนี่คือไม่ได้สัมผัสกับหมู่กลุ่มเลยนะคะเราทุกข์ลงทุกข์ของเราคนเดียวนะคะ แล้วก็หาวิธีของเราเรารู้แต่ว่าตรงเนี้ยไม่ใช่ที่เราอยากอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เชื่อว่าหลายหลายคนเนี่ย ก็ แค่ได้ทำแบบที่อาชาติพุทธได้ทำในปัจจุบันนี้ก็ยินดีมากแล้วนะคะมีหลายท่านที่อยากมาและยังไม่สามารถมาได้ขนาดนี้นะคะแต่ก็แน่นอนค่ะกว่าที่แต่ละจุดของเส้นทางแต่ละคนก็จะมีประวัติศาสตร์นะคะ ในการที่จะบำเพ็ญมันต้องใช้วิบากกันก่อนนะคะก็ เป็นกำลังใจให้ค่ะกับทุกคนเลยนะคะรวมทั้งตัวเองด้วยนะคะ ค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ ไปที่อสุรชัยค่ะป้อมมีอะไรจะเพิ่มไหมคะ
ผมขอเสริมนิดนึงแล้วกันครับ
ค่ะเชิญป้อมค่ะ
อาจารย์ครับ เจริญธรรมพี่น้องท่านเจริญธรรมครับอาชาติพุทธ
ครับผม
พูดอย่างเมื่อกี้จะเข้าบ้านได้ไหมเนี่ย <laughs> สงสัยจะเข้าบ้านไม่ได้เนี่ยว่าไม่กลับไปแต่งงานแต่จริงๆแล้วครับก็อนุโมทนานะครับจริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่เราดีที่สุดคือเราพบสัตบุรุษเนาะ เรามีแนวทางในการดำรงชีวิต และที่สำคัญคือเราวางทำใจในใจของเราเป็นด้วยความยินดี ที่เราอยู่ตรงไหนแล้วเราก็รู้ด้วยแล้วหลักปฏิบัติของธรรมะเนี่ยไม่ใช่แค่อยู่แค่หมู่มิตรดีแต่เรารู้ว่าอยู่ในหมู่มิตรดีดีที่สุดแต่การที่กล้ายอมรับในวิบากของตัวเองนะครับ แล้วอยู่ในสัดส่วนของเราที่เรารู้สึกว่ามันไม่เบียดเบียนชีวิตของครอบครัวที่เราเคยพลาดหรือไม่ได้พลาดหรือว่ามันเป็นวิบากที่เรากำลังสร้างผลให้เราต้องเห็นทำในสิ่งนั้นไปนะแต่เรารับด้วยความยินดี แต่เราเอาธรรมะนี่แหละไปอยู่กับการดำรงชีวิตแล้วก็สืบทอดสืบต่อให้เขาได้เรียนรู้ แล้วก็เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมไปพร้อมกับเราเป็นลำดับไปนะ ผมว่าเนี่ยสิ่งเนี้ยไม่ว่าอาชาติพุทธอยู่ที่ไหนอาชาติพุทธอยู่ที่เนี่ยแล้วลดกิเลสตั้งศีลไปเนี่ยมันก็เป็นแรงเหนี่ยวนำให้ท่านก็ได้มาเท่าที่มันเป็นไปได้ตามกุศลของอกุศลของท่านแต่ละชีวิตเนี่ย ถ้าเราเข้าใจแบบนี้แล้วนะทุกอย่างเนี่ยมันคืออริยสัจสี่เนาะ สัจจะของชีวิตคือทุกคนก็ต้องเห็นทุกข์ก่อนถึงจะเห็นธรรมเนาะ แต่บางคนก็จะเห็นธรรมด้วยการเห็นปัญญาเหมือนกันด้วยหลักปฏิบัติของเรานี่แหละด้วยหลักคำพูดของเราหรือหลักการดำรงชีวิตของเราเนี่ยมันก็คือธรรมอย่างหนึ่งที่เขาเอาไปเปรียบเทียบกับหลักการกับการดำรงชีวิตของตัวเองกับการดูใจของตัวเองได้ด้วย ผมว่าตรงนี้นี่เนี่ยมันคือสิ่งที่ประเสริฐที่สุดละ แล้วที่สำคัญที่สุดคือมันก็จะเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าไอ้การที่เราจะพึ่งตนมันใช่มันดีที่สุดคือการลดกิเลสนะครับ แต่ช่วยเหลือคนให้พ้นทุกข์ก็ต้องช่วยเหลือเราด้วยนะ ก็ช่วยเหลือกับทุกสิ่งที่เราสร้างขึ้นแล้วก็มีวิบากร่วมกัน เรามาเพื่อจะชดใช้ในกรรมเก่าในอดีตที่เราเคยสั่งสมมาในความยึดมั่นถือมั่นนะ แต่การช่วยเหลือของเราเนี่ยมันก็คือการช่วยเหลือผู้อื่นเช่นกันนะครับก็ให้กำลังใจอาชาติพุทธผมว่าถ้าไม่มีธรรมะนะไม่มีความยึดมั่นถือมั่นผมว่าจะเข้าบ้านไม่ได้นะเนี่ยระวังแล้วกันเป็นกำลังใจให้อาชาติพุทธครับ
ครับผมขอบคุณมากครับพี่ป้อมครับ
เลยตามครับ ครับ
ผมก็จะพากเพียรต่อไปครับ
ครับ
ค่ะอนุโมทนาค่ะเดี๋ยวเรามาไปพบกับอาสุรชัยนะคะ เรามีพี่น้อง นักศึกษาสถาบันวิชชารามผู้ชายไม่มีมากนักนะคะ ค่ะอีกท่านหนึ่งที่ติดตามอย่างต่อเนื่องค่ะเชิญอาสุรชัยค่ะ
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างสูง และท่าน